วนเวียนเวียนวนกันอยู่แบบนี้นะครับอ่าเกมล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับเล่นที่แอนฟิลด์ครับก็เต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับเพราะว่านัดก่อนหน้านั้นน่ะเอ้ยมันเหมือนตั้งลำได้ใช่ไหมฮะตั้งหลักได้อ่านัดนี้เจอซันเดอร์แลนด์ปรากฏว่า สะดุดอีกแล้วครับ แม้ว่าจะเสมอนะฮะแต่ผมเชื่อว่า ความคาดหวังของหลายๆคนมันอาจจะมากกว่านั้นอ้าว มันจุกขนาดไหนกับเกมนี้ <laughs> ที่เจอกับซันเดอร์แลนด์อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปแล้วกันนะครับ ตามทฤษฎีแหละนะครับในเมื่อของมันดีอยู่แล้วก็ก็ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันมากนะฮะจุดเดียวที่เอเดอร์ชลอตเปลี่ยนจากเกมที่บุกไปชนะเวสต์แฮมก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายนะฮะใช้แอนดี้โรเบร์ตสันลงมาแทนที่ของมิลอสเคอร์เคชนะครับที่เหลือยังคงเดิมเลยครับที่เราเห็นกันไปเฮ้ยโมซาลาห์ยังนั่งสำรองเหมือนเดิมโซโบอยู่ด้านกลับขวานะมีเวียสเป็น จอมทัพบัญชาการนะครับมีคักโปมีอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ปลดล็อกยิงประตูแรกในนัดก่อนไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนพอจะนึกภาพตามได้ก็คือผลงานของซันเดอร์แลนด์ซีซั่นนี้เนี่ยน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ ลูกทีมของเรจิส เดบรีนั้นสร้างผลงานได้อย่างแบบ เหนือความคาดหมายแล้วกันครับขึ้นมาอยู่ครึ่งบนของตารางเวียนวนอยู่แถวนั้นแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูยากนะฮะตายยากขนาดอาร์เซนอลนะครับทีมที่ นำจ่าฝูงอยู่ณตอนนี้เนี่ยเจอกับซันเดอร์แลนด์ก็ เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกัน คือประมาณว่ารู้แหละครับว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายมากนัก ยิ่งกลับมาเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยมันพอคาดเดาได้ว่า สิ่งเดียวที่ซันเดอร์แลนด์ตั้งธงเอาไว้ก็คืออย่าเสียประตูง่าย วินัยเกมรับต้องมา แล้วยื้อ ให้มันแบบกินเวลาไปอย่าง มากที่สุดแหละนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นครับ โดยเฉพาะในช่วง เริ่มเกมมาในครึ่งแรกนะครับเอาเข้าจริงแล้ว ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินคาด เพราะซันเดอร์แลนด์ต้องมาเล่นแบบนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เป็นทางถนัดที่เรบีสนั้นพยายามใส่แท็กติกใส่วินัยให้กับนักเตะ มีปรับจูนเล็กน้อยอย่างเช่นใช้บรันบร็อบบี้ก็ได้ครับ กองหน้าตัวเป้ารูปร่างสูงใหญ่แรงปะทะดี ซึ่งมันก็พอจะตอบโจทย์ครับว่าเออในช่วงที่ลิเวอร์พูลดูสั่นคลอนเหลือเกินครับในแนวรับเนี่ยเอาตัวตัวใหญ่ๆตัวแบบเป้งๆชนดีๆแรงดีๆแบบนี้ มาปะทะกับพวกโกราเต้ปะทะกับฟันได ก็น่าจะพอคาดหวังอะไรได้บางอย่าง หรือในจังหวะสวนกลับเราก็เห็นบรรดาตัวจิ๊ดจ๊าดแหละนะใช่ไหมฮะที่เติมขึ้นมาเนี่ยชาวบี้หรือใครก็ตามแต่ ที่พอจะมีความวูบวาบอยู่บ้างเอนโซเลเฟหรือใครก็ตามแต่เป็น แบบนั้นแหละครับที่ซันเดอร์แลนด์ตั้งลำมาแต่กลายเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลต่างหากที่จะบอกว่ารู้ทั้งรู้ไหมมันก็ควรจะต้องรู้ถูกไหมฮะ รู้อยู่แล้วแหละครับว่าซันเดอร์แลนด์จะต้องมายืนประมาณนี้แหละ ยืนต่ำหน่อยขึ้นมา press แดนกลางหน่อยแล้วรอจังหวะสวนกลับฉาบฉวยในพื้นที่ว่างต่างๆแต่ลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับ ความดุดันไอเดียการสร้างสรรค์หรือวิธีการ ในการเล่นในแดนสุดท้ายมันก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ แม้ว่า จะเพิ่งผ่านช่วงที่ปลดล็อกเอาชนะเวสต์แฮมมาได้ แต่มันก็ยังไม่ได้มีใครที่รู้สึกว่าเออรอดพ้นแล้วใช่ไหมฮะเราก็ยังคุยกันไปว่ามันแค่แบบ เหมือนเพิ่งอ่ะลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นให้มันแบบสะอาดสะอ้านหน่อยแล้วดูซิว่ามันจะเดินต่อไปได้ไหมก้าวต่อไปอ้าวหยุดอีกแล้วเพราะโอกาสหรือจังหวะการเข้าทำหรือวิธีการน่ะนะครับ มันกลับมาที่เรื่องเดิมเลยครับว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการปรับจูนกันอยู่ ซึ่งมันก็จะเกิดผลลัพธ์แบบนี้เรื่อยๆบางช่วงบางตอนเราจะเห็นแบบโอ้ โลกันไปโลกันมา ถ่ายบอลขวางไปจากขวามาซ้ายจากซ้ายกลับไปขวาเข้ามาตรงกลาง เสียเวลาอยู่ตรงเนี้ย เยอะมาก เพราะมันเจาะไม่ได้ครับซันเดอร์แลนด์ยืนกันแน่นช่องไฟเปรี้ย shape ดีเนียบแต่ถามว่าจะเป็นเหตุผลด้วยความชอบธรรมไหมกับเกรดคุณภาพของนักเตะหรือทีมอย่างลิเวอร์พูล มันถูกคาดหวังมากกว่านั้นอยู่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเจอคู่แข่งยืนต่ำวินัยเกมรับดีแค่ไหน คุณก็ถูกคาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องเจาะให้ได้ แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นครับ จังหวะโอกาสในการสวนกลับของซันเดอร์แลนด์เนี่ยดูดูจับต้องได้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะเช่นลูกยิงจากนอกกรอบของของฮูมใช่ไหมฮะที่อลิสันเบเกอร์ปัดแล้วก็ไปชนคานนะก็ชวนหวาดเสียวไปจบครึ่งแรกแบบ จืดๆนะเร่งไม่ค่อยขึ้นเจาะไม่ได้ไม่มีไอเดียสร้างสรรค์ไม่มีวิธีการที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมนะ ซึ่งก็ต้องให้เครดิตทางซันเดอร์แลนด์ด้วยแหละนะครับ ครึ่งหลังมาเอา ดูขยับหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบเดิมโอกาสมันก็ดูเลือนลางไปเรื่อยๆชล็อตส่งโมซาร่าลงมาครับ ปรับนิดนึงครับอ่ะเอาโซโบขยับเข้ามาตรงกลางเวียสเอียงไปทางด้านซ้ายนิดนึงแต่ยังมีอิสระเหมือนเดิมในการขับเคลื่อนเข้ามาหรือตัดสินใจทำอะไรก็ตามแต่ ผมว่ามันก็มีความตื่นตาตื่นใจหรือมีชีวิตชีวาขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยครับไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหเปลี่ยนเกมได้เลยหรือสร้างความแตกต่างได้เลยทันทีต่อให้มีโมซาร่าอยู่ในสนามมันก็ยังดูติดขัดวิธีการไม่ได้หลากหลายมิติที่เขาทำก็ มีอยู่แค่ คาดเดาได้อะ คือถ้าไม่ถ่ายบอลไปมาหน้ากรอบเขตโทษก็ลองยิงไกลนะครับไอ้ขั้นที่จะเจาะเข้าไปในแดนสุดท้ายหรือในกรอบเขตโทษของซันเดอร์แลนด์ มีอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่ได้ถึงถึงขั้นว่า สร้างความยากลำบากให้กับโรบินรูฟในทวารของทีมเยือน ซึ่งมันก็ เวลาผ่านไปก็กลับไปเป็นภาพเดิมแหละครับ เหมือนเล่นในครึ่งแรกเนี่ย หนักไปมากกว่านั้น ความผิดพลาดหรือการจัดระเบียบต่างๆหรือการตัดสินใจ เกิดผลร้ายเข้ามาอีก เคลียร์บอลกันไม่ดีอ่าฟันได้เคลียร์ออกมา เข้าทางของนักเตะซันเดอร์แลนด์ชาวบี้อาจี้เข้าหายิง ฉลับสะโพกเปลี่ยนทางตุ้ม มาแบบเป็นพล็อตเดิมเลย มาแบบ เนื้อหาเดิมๆเลยนะ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยเกมไหนก็ตามแต่ครับ ถ้าลิเวอร์พูลโดนยิงประตูขึ้นนำก่อนกลับมายาก ยากมาก แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งครับ ต่อให้พยายามอ่ะผมพอจะนึกภาพออกเลยครับว่ามันก็ มีทางเลือกอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนตัว ที่พอจะคาดหวังได้หน่อยที่เราเห็นกันมานะครับไล่เลียงไปก็อาจจะมีเคอร์ติสโจนครับอ่ะลงมานะฮะ มีเอกิติเก้ครับอ่ะลงมานะฮะถอดกลางออกอ่ะไม่กล้าออกไปเอาเอติเก้ลงมาเติมเข้าไปอีก เพิ่มทางเลือกเข้าไปช่วงท้าย มีก่อนหน้านั้น หลากหลายจังหวะที่มันเกิดขึ้น จนกระทั่ง ถูลู่ถูกังกันไป แล้วก็มาตีเสมอได้ ใกล้ๆประมาณสักสิบนาทีสุดท้าย โจนส์ตัดบอลได้ แปะให้กับเวียสอันนี้ต้องชม จังหวะ swerve จังหวะขยับตัว โยกสะโพกหลอกอะไรต่างๆนานา ยิงปั้ง ฉลับมูคิเล่เนี่ยเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ตอนแรกก็นึกว่าเออน่าจะเป็นเครดิตของฟลอเรนเวียสนะแต่สุดท้ายแล้วจากวิถีบอลออกจากเท้าของเวียสแรกนะครับช็อตแรกที่ออกจากเท้าอ่ะ มันถูก ตัดสินว่าวิถีมันไม่น่าตรงกรอบครับ ก็เลยไปฉลับมูคิเล่แล้วก็เปลี่ยนทางเข้าไป กลายเป็นเครดิตของการทำเข้าประตูเองไป แต่ไม่เป็นไร นะ หลังจากนั้นก็พยายามดาหน้าเข้าไปแหละครับ มีเคียซ่ามี เคอร์เคสลงมาอีกเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ มีโมงชนเสามี โมงติดกันเองอะไรก็มีอีกนะฮะเออฟันได้โมงไปนู่นนี่นั่นอะไร มันก็ ไม่ได้สร้างความหวังอย่างเป็นรูปธรรมแหละนะฮะสำหรับผม มันได้เพียงแค่ โดยประมาณ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ยังโกลาหลกันอยู่ ก็ยัง วุ่นวายในกรอบเขตโทษกันอยู่นะหนักไปมากกว่านั้นเนี่ย เกือบคาบ้านด้วยซ้ำนะฮะ ลูกสวนกลับมาเนี่ยโรบินรูฟเปิดทะลุมาโอ้โห กลางปล้องเลยนะ อิสดอร์นี่หลุดเดี่ยวตั้งแต่อยู่ในแดนตัวเองนะครับ ยังดีครับที่ที่เฟเดริโกเคียซ่ายังแบบยังไม่ยอมถอดใจไม่ยอมทิ้งงานก็วิ่งตามมาสุดท้ายเนี่ยมามาสกัดได้มาบล็อกได้นะ หลังจากที่อิสดอร์นั้นแตะหลบไรซอนเบเกอร์ไปแล้ว รอดตายหวุดหวิด ไม่งั้นนี่คาบ้านอีกนัดนึงนะฮะ บทสรุปก็คือ เป็นเกมที่อาจจะถูกคาดหวังครับเพราะเพิ่งชนะเวสต์แฮมมากลับมาเล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ รู้ครับว่าซันเดอร์แลนด์ฟอร์มดี เป็นน้องใหม่ที่ฟอร์มจัดจ้านมากๆแต่หลายๆคนก็เชื่อว่าเฮ้ยมันน่าจะดีขึ้น มันน่าจะใช้ แรงส่งจากการชนะเวสต์แฮมเนี่ยรักษาโมเมนตัมของตัวเองไปได้เรื่อยๆแต่ปรากฏว่าเหมือนเดิมครับยังคง หาจุดลงตัวหาความสมดุลหรือวิธีการหรือ อ่า นั่นแหละครับกลับไปที่เรื่องเดิมไอเดียการสร้างสรรค์ต่างๆยังคงตีบตันเหมือนเดิม อาจจะมีเพียงแค่อ่ะอย่างน้อยนัดสองนัดหลังเราได้เห็นบทบาทของเฟรนเวสที่มันชัดขึ้นกับการเป็นผู้บัญชาการเกมรุกเป็นจอมทัพเป็นศูนย์กลาง ก็อาจจะขอให้ พัฒนายกระดับต่อไปเรื่อยๆแต่ในจุดอื่นมันก็ยังไม่ไม่ได้แบบผ่านพ้นหรือได้รับการแก้ไข โมโซล่าลงมาก็เป็นช่วงที่ยากลำบากจริงครับของคิงโมเนี่ย หรือ การเล่นของในแนวรับเฟอร์จิลฟันไดน่าจะตัดสินใจที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ มันจี้จุดตรงไหนเนี่ยมันก็เห็นหมด กักโปที่เพิ่งได้รับคำชมมาเล่นได้แค่ครึ่งเดียวก็เห็นแล้ว มีหน้าเดียวอีกแล้วนะโซโบก็วิ่งไปนะครับตรงกลางกราฟเฟนแบร์กแมคคาลิสเตอร์ก็ปริมปริมครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแบบนี้มันก็เลยเหมือน พายเรือวนอยู่ในอ่างครับ ซึ่งสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือคนเดิมครับเนอร์สล็อต ผมเชื่อว่าเขาก็รู้แหละครับว่ามันเต็มไปด้วยความกดดันเต็มไปด้วยที่ มันยากลำบากจริงๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นครับว่าเขานั่นแหละครับที่ต้องเป็นคนที่ พิสูจน์ได้เห็นหรือทำให้เห็นครับว่า มันต้องเปลี่ยนแปลง จะด้วยผลลัพธ์จะด้วยวิธีการจะด้วยอะไรก็ตามแต่ มันต้องหลุดพ้นจาก ไอ้ วงเวียน ตรงนี้ให้ได้อะ ไม่งั้น เราก็เห็นภาพนี้แหละครับ บางวันดี บางวันไม่ดีบางวันแย่แล้วมันก็จะสวิงขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อย จนกว่ามันจะเจอจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับว่า มันคือตรงจุดนั้นจุดนี้จุดนี้เพราะมัน มันแทบจะเป็นทุกจุดเอางี้ดีกว่าสิ่งเดียวที่มันต้องพยายามควานหาได้ก็คือกลับมาเจอโมเมนตัมที่มันถูกต้องอย่างเช่นแบบชนะรวดติดติดกันสักสามหรือสี่นัด หรือห้านัด อะไรประมาณนั้นน่ะ เราถึงจะพอได้แบบ เออ มันกลับมาอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องหน่อย แต่ถ้าไม่ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยว ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งมันก็ย่อมมีการประเมินเกิดขึ้นแล้วถ้าการประเมินออกมาไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ถูกวางเอาไว้ จากก่อนเริ่มฤดูกาล เพราะเรารู้ครับว่าโอเค เราจะปรับเปลี่ยนเราจะยกระดับทีมนะเราเติม ผู้เล่นชื่อดังค่าตัวแพงๆหลายคนเข้ามา ไม่มีใครพึงพอใจกับเพียงแค่ กลางตารางแบบนี้หรอกครับหรือแม้กระทั่งแค่ การติดท็อปโฟร์มันถูกคาดหวังไว้สูงกว่านั้นอยู่แล้วครับ แล้วเมื่อถึงการประเมินมันก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ไม่รู้มันจะ อีกยาวนาน หรือเร็วแค่ไหนนะครับทำได้เพียงแค่ ส่งกำลังใจไป แล้วก็ ภาวนาลุ้นให้ทีมมันกลับมาเจอจุดอะไรบางอย่างที่มันคลิกมันลงตัวมันสมดุลนั่นแหละครับ ตอบไม่ได้จริงๆที่เหลือก็แค่เดินหน้ากันต่อครับไปกันแบบนี้แหละครับนะฮะสุดสัปดาห์ ออกไปเยือนลีสนะฮะอืมล่าสุดเพิ่งอัดเชลซีมาโอ้โห ฟอร์มแจ่มเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับลิเวอร์พูล เล่นนอกบ้านอาจจะอาจจะดีกว่าเล่นในบ้านก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับ ถ้ากลับมาได้อาจชนะลีสได้เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกอ่ะมีไปเจออินเตอร์มิลานอะไรอีกก็ว่ากันไป ถึงจุดหนึ่งก็จะกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับว่า จะมีการประเมินผล เร็วช้า รอลุ้น ตอนนี้ก็แค่ รับมือกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นปีที่มันสวิงแบบนี้แหละครับของลิเวอร์พูล แฟนๆอาจจะแบบเป็นไบโพล่าหน่อย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย <laughs> ดูแลตัวเองดูแลสภาพจิตใจดูแลความคิดของตัวเองดูแลเพื่อนๆด้วยนะฮะใครที่เป็นแฟนผมก็อ่ะช่วยๆกันดูแลนะฮะโอบอุ้มปลอบประโลมกันไป จนกว่าจะ สุดทางแล้วครับอ่ะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเราก็ต้องอยู่กันให้ได้ก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด โอเค อ่าผมว่า หลายคนอาจจะเริ่มแบบเอออ่ะ หรือว่าซีซั่นนี้มันจะเป็นแบบนี้วะเออมันก็คงเป็นแบบนี้แหละครับก็คง รับสภาพให้มันคุ้นชินกันไปนะครับ แล้วก็ เชียร์เท่าที่เราจะทำได้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมนะฮะระบายกันเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เสมอซันเดอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวตามอ่านเมนต์แล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ